สองเดือนต่อมาเราก็ได้คอนโดนางฟ้าต้นใหม่อีกสี่ต้นนะคะ ส่วนต้นแม่ที่เราตัดยอดออกมาเนี่ยเขาก็แตกหน่อเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นกจะมาทำฟอร์มกอคอนโดนางฟ้าค่ะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้ก็จะแตกกอยาก แตกฟอร์มเป็นฟอร์มกอยากนะคะ เราจะมีวิธีการที่ทำให้เขาแตกหน่อเป็นฟอร์มกอได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยวิธีการปาดค่ะทุกคน เพื่อนสามารถทำตามคลิปนกไปได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเจ้าต้นนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่เป็นฟอร์มกอ หรือว่า เป็นฟอร์มกอ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่สมดุล ก็สามารถหากิ่งนะคะ ที่เราจะปาดได้เหมือนกันค่ะ ปาดให้แตกหน่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นกจะปาดให้เพื่อนๆดูนะคะ การปาด ปาดสูงจาก หน้ากระถางหรือว่าหน้าดินขึ้นมาสักประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ จะปาดตรงหรือว่าปาดเอียงก็ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ แต่นกก็จะปาดเอียงนิดๆค่ะ เพราะว่าใบมีดจะต้องหลบกับต้นนั้นนะคะ เดี๋ยวปาดให้หมดเลยค่ะ ทั้งสี่ต้นค่ะ ต้นนี้ชำไว้ราวๆ สามถึงสี่ เดือนแล้วค่ะ ไม่ถึงสี่เดือนค่ะ ประมาณสองเดือนครึ่งนะคะ สี่ต้นนี้ชำไว้ประมาณสองเดือนครึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนต้นที่เป็นต้นที่มีรากเนี่ย เราก็จะวางไว้ในที่แดดรำไรก่อนสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ อย่าเพิ่งรดน้ำโดนแผลเขาค่ะ จากนั้นนะคะ พอสองอาทิตย์ผ่านไปรดน้ำได้ปกติได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใช้เวลาประมาณกี่วันนะคะ หน่อถึงจะแตกออกมา ส่วนต้นที่เป็นส่วนยอดนะคะ ที่เราปาดออกแบบนี้นะคะ นกก็จะทิ้งแผลไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ อย่าเกินสองอาทิตย์นะคะ ถ้าเกินสองอาทิตย์เนี่ย ต้นก็จะเหี่ยวมากเกินไปค่ะ หลังจากนั้นเมื่อครบสองอาทิตย์แล้ว เราก็จะวนค่ะ กลับมาชำนะคะ กลับมาชำแบบนี้นะคะ ท่อนบนนะคะที่เราตัดไว้แล้วก็ผึ่งแผลแห้งแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็นำมาปักชำได้เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถชำรวมกันก็ได้หรือว่าจะแยกก็ได้นะคะ แต่นกจะทำรวมรวมกันไปก่อนนะคะ ที่การชำก็ปักลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม้ที่เป็นแท่งๆแบบนี้จะปักยากนกก็เลยเหมือนกับ เอาดินไปก่อน ลงดินไปก่อนนะคะ ลงดินยังไม่เต็มกระถาง วางลงไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมดินค่ะ จากนั้นก็จะเติมดินขอบๆนะคะ เขี่ยเขี่ยนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ย สตาร์เกิลจีค่ะ สำหรับคอนโดนางฟ้านะคะ ต้องโรยสตาร์เกิลจีค่ะ เพราะว่าเพลี้ยหอยชอบมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ก็โรยหินพยุงต้นไว้ค่ะ เกลี่ยๆให้เข้ากันนิดนึงค่ะ ให้หินเข้าที่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ รดทีละน้อยๆค่ะ คอนเซปต์การชำต้นไม้ใหม่นะคะ รดทีละน้อยๆแบบนี้ แต่ให้รดบ่อยครั้งสัก สามถึงสี่ วันครั้งหนึ่ง ตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรค่ะ รำไรหมายความว่าอย่าเพิ่งไปเลี้ยงรวมกับต้นที่มีรากแล้วนะคะ ให้วางไว้ในแดดที่ร่มกว่านั้นค่ะ ท่อนล่างเราก็จะปล่อยให้เขาแตกหน่อนะคะ เดี๋ยวถ้าแตกหน่อเนี่ย เดี๋ยวนกจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงค่ะ ท่อนบนนะคะ เมื่อรากเขาเดินดี เขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็สามารถตัดทำแบบนี้ได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ นี่คือการขยายพันธุ์คอนโดนางฟ้านะคะ สองเดือนต่อมาเราก็ได้คอนโดนางฟ้าต้นใหม่อีกสี่ต้นนะคะ ส่วนต้นแม่ที่เราตัดยอดออกมาเนี่ย เขาก็แตกหน่อเรียบร้อยแล้วค่ะ แตกหน่อเป็นฟอร์มกอเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าบางต้นเนี่ย อาจจะแตกแค่หน่อเดียวก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวรอค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ หน่อที่อยู่ตรงนี้ก็เริ่มมาแล้วค่ะนะคะ ต้องรอดูนะคะว่าเขาจะให้กอแบบไหนค่ะ แต่นี่คือเราจะได้ไม้ฟอร์มกอแล้วก็ได้ต้นใหม่เพิ่มค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ถ้าอยากทำกออีกสักเดือนถึงสองเดือนเราก็สามารถตัดได้เลยค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เขาจะไม่แตกกอเพียงแค่รอหน่อมาก็ต้องใช้เวลานานค่ะ อันนี้เราก็มาเร่งนะคะ ให้เขาแตกหน่อใหม่เร็ว จะได้เป็นฟอร์มกอเร็วๆค่ะ ใครที่อยากทำคอนโดนางฟ้าฟอร์มกอนะคะ ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ